ประการที่สองรากเหง้าของปัญหาเลยเนี่ยคือความยากจนใช่ไหมท่านรู้ไหมว่าประชากรที่เป็นแรงงานของเราเนี่ยมีมากทีเดียวนะสามจังหวัดโดยเฉพาะในวัยรุ่นวัยที่ทำงานแต่ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยอยู่ในภาคเกษตรภาคเกษตรที่นับวันหดตัวลงเรื่อยๆแผนพัฒนาฉบับที่สิบเอ็ดขนาดของการเกษตรอยู่ที่ประมาณเกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในแผนสิบสองไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อุตสาหกรรมก็เหมือนกันซึ่งมีเพียงอุตสาหกรรมที่แปรรูปเล็กๆน้อยๆจากประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เหลือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อแรงงานส่วนใหญ่ไปอยู่ในภาคการผลิตที่อ่อนแอลงเรื่อยๆการตกงานจึงเป็นเรื่องธรรมดาการถูกกดขี่ในเรื่องของค่าแรงจึงเป็นเรื่องธรรมดาเพราะประชาชนผู้ใช้แรงงานไม่มีทางเลือกจะไปหางานใหม่ทำหรือนักลงทุนหน้าใหม่ก็ไม่ยอมเข้ามาบอกว่าที่นี่ไม่ปลอดภัยบอกว่าที่นี่แรงงานไม่มีฝีมือมีความเสี่ยงเมื่อไม่ยอมเข้ามาแล้วจะไปหางานทำที่ไหนเมื่อไม่มีงานทำก็ออกทางอื่นเลยเดินยาเลยมันกลายเป็นวัฏจักรแห่งความหายนะจริงๆสำหรับชีวิตคนและครอบครัวดังนั้นสิ่งเหล่านี้นั้นมันเป็นสิ่งที่เราต้องตระหนักว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าจะทำยังไงที่ไปสร้างความเข้มแข็งของโครงสร้างการผลิตเพื่อสร้างงานสร้างรายได้ให้ประชาชนในพื้นที่นั่นแหละสำคัญที่สุด